แล้วเจ๊รู้ไหมไม่ใช่แค่นั้นนะ เด็กโดนจับไม่พอ จับเจ้าของหอด้วย
ยังไงเดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับยังไงฝากดูแลน้องสาวผมด้วยนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวอาซิมดูแลให้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โอเคถ้าเขามีปัญหาอะไร ป้าไลน์มาหาผมได้เลยนะ
อ๋อให้อาซิมไลน์ไป ไลน์อะไรก็ไม่รู้อะไลน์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 เห็นเขาพูดกันเยอะแยะว่าทำไม่เป็นหรอก
งั้นโทรมาก็ได้ครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ เฮงๆนะขอพ่อนะ
ขอบคุณมากนะครับ
อ่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวดูเอาหมอนคงนี้เลยวางวางอีนะเดินเข้าเดินออกหออ้วนทั้งวัง แต่ก่อนนะ ยังใส่ชุดนักเรียนไปเรียนหนังสือบางวังนะ มีผู้ชายขึ้นห้องไปด้วย เดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้ทั้งวังเลย ระวังน้องสาวเลือเป็นอย่างนี้นะ โอ้ไม่ยอมมาขอว่าจะเป็นเอาผู้ชงผู้ชายแปลกหน้าเข้ามามันอันตรายรู้เปล่าสมัยเนี้ยไม่ได้ นะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอพ่อนะเฮงเฮงอา อาตี
เอาเจ๊สวัสดีครับ
ดีนะเนี่ยหรือใส่หมวกกันน็อกเวลาไปไหนมาไหนเนี่ย
อ่าแน่นอนสิมหาลัยเขาให้ใส่เจ๊
ใช่ค่ะ
อาตี
จะฮะ
หรือเห็นเอาหมวกคงนั้นมา
อ่าอ่า
เดี๋ยวหนูรีบโอนให้นะคะ
อีอ่ะ พาเพื่อนผู้ชายมาสองสามวังสองสามคงมีเพื่อนผู้หญิงด้วยนะสามคืนเนี่ยเดินเข้าเดินออกอาซิมนะ
ประมาณสองทุ่มอะค่ะแม่
ต้องมานั่งคอยดูตอนคืนเนี่ย ไม่ไหวเนี่ยแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยต้องมานั่งดูเด็กตอนคืนเนี่ย
เจ๊เจ๊กำลังจะบอกผมว่าเขาพาเพื่อนพาฝูงมาเป็นกลุ่มๆเลยเหรอ
ใช่หลายคงเลยเนี่ย
พาขึ้นห้องเลยนะ
ใช่ ไม่เล่นเรื่องเลยอ่ะ
นี่เจ๊รู้เปล่า
ดูมาหลายวังแล้วเนี่ย
เจ๊ได้ดูข่าวผ่านทีวีไหมเนี่ย
อืมไม่ได้ดูข่าวอะไร
ก็ที่เขาจับวัยรุ่นคาหอไง เอาสารเสพติดเอาอะไรไม่รู้มาเต็มไปหมดเลย
ฮะ
เอามั่วสุมกันในหอเจ๊ แล้วเจ๊รู้ไหมไม่ใช่แค่นั้นนะ เด็กโดนจับไม่พอ จับเจ้าของหอด้วย
กับเจ้าของหอ
เออ
อ้วเหรอ
ใช่เจ๊ เจ๊ เจ๊ เฮ้ยเจ๊เจ๊ใจเย็นเจ๊ เจ๊ เจ๊ลุกเจ๊ลุกก่อน
ปล่อยไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยว่าจะไปตักตังกล่อง เอาหมวย เอาหมวย
สวัสดีค่ะป้าสวัสดีค่ะป้า
มา
ป้ามีอะไรหรือเปล่า
ปิดประตูปิดประตู มา เร็วๆสิ
เออแป๊บนึงนะคะป้า
มาสิมา
ป้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
เร็ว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 
ป้า
มา มา
ป้าคะ
ลืมมา
เจ๊คะ มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมต้องลากหนูมาคุยถึงที่นี่อะคะ
อาหมวยสิบห้านี้นะลือยายออกเลยนะ
ทำไมหนูต้องงออะคะเจ๊หนูทำอะไรผิดเหรอคะ
อาซีไม่ชอบเหล็กไม่เรียนหนังสือ ซีไม่เคยเห็นหรือใส่ชุดไปโรงเรียนเลยฮะ
หนูหนูเรียนอยู่ค่ะแต่ว่าหนูเรียนเป็นระบบออนไลน์อะค่ะคือไม่ต้องไปเรียนที่โรงเรียน
ออนไลน์ก็ต้องใส่ชุดนักเรียนออนไลน์ก็ต้องไปโรงเรียนหรือเข้าใจหรือเปล่า
อืมเราไม่ต้องไปโรงเรียนค่ะเจ๊เราสามารถเรียนที่หอได้เลยค่ะ
เรียนที่หอ ก็ลือบอกว่าลือโรงเรียนลืออยู่ใกล้หอวะลือก็เลยมาเช่าหอวะแล้วลือบอกลือไม่ไปโรงเรียน
คือคืออย่างนี้ค่ะ
ซีซัวตาป่ะ
หนูหนูไม่ต้องไปค่ะแต่ว่าหนูสามารถเรียนที่นี่ได้เลยค่ะแล้วก็หนูเอาเวลาที่หนูไม่ไปไปทำงานนะคะ
อะไรก็มาอ้างทำงานทำงานแล้วไม่ต้องเรียนหนังสือ อาซิมรับลือเพราะลือเรียนหนังสือถ้าลือไม่เรียนหนังสือสิบห้านี้เลือกไป
เฮ้ยเจ๊คะหนูขอร้องนะคะเจ๊อย่าเอาหนูออกเลยนะคะถ้าหนูออกหนูไม่มีที่อยู่แล้วนะคะ
เลือกไปเลย อาหมวยเลือกตัวสวย
โอ๊ยเจ๊คะหนูขอร้องเถอะค่ะเจ๊
ไม่เอา
เจ๊คะให้หนูอยู่เถอะนะคะเจ๊ถ้าหนูไม่มีที่อยู่เจ๊หนูไม่รู้หนูจะกลับบ้านยังไงอะค่ะ
อาหมวย
เจ๊คะหนูขอร้องนะคะ
เดี๋ยวอาป้ามารู้ป่ะเนี่ยว่าลือไม่เรียนหนังสือเนี่ยฮะ
รู้ค่ะ คือหนูเรียนออนไลน์ค่ะคือไม่ต้อง
แล้วยังโกหกว่าไม่พอเรียนโกหกอาป้ามาเลยอีกเหรอ
คือคือหนูไม่ได้หนูพูดความจริงจริงๆค่ะนะคะเจ๊
ฮะ โอ้เก๊กซิม
เจ๊คะ
อาหมวยอาซิมอะเหนื่อยใจป่ะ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 
เจ๊คะหนูขอร้องเถอะค่ะ
ซิมจะไป
เจ๊
กินน้ำละสิบห้าออกตามเดิม
เจ๊คะ
ออกออก
ต้องออกจริงๆเหรอคะ
ไปก่อนละ
อ้าวอี
อ้าว <laughs> อาหมวย หรือหมาขำอะไรทำไมไม่ไปหาอีอ่ะ
ก็อยู่ล่างๆนี่ไงป้าม้าอยู่นู่นอ่ะ
เออ แล้วมาแล้วมาไปโรงเรียนอีกคงแล้วเนี่ย
ก็นี่ไงเรียนออนไลน์อยู่นี่ไง
ออนไลน์อีกแล้วออนไลน์มันก็ต้องใส่ชุดนักเรียนมันก็ต้องไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนแล้วเริ่มมาทำอะไรกับคอมพิวเตอร์เนี่ย
อี อีไม่รู้เรียนออนไลน์จริงๆหรอ
คืออะไร
ก็นี่ไงครูคะอันนี้อีหนูค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะคุณครูอาอีค่ะอาอี
อืมเนี่ยเขานะก็จะสอนอย่างนี้เห็นไหมครูอยู่ตรงเนี้ยอีแล้วก็ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนก็เรียนออนไลน์ไม่ต้องไปโรงเรียนด้วยไง
อ๋อ อีเหรอ อาโมอ่ะ
ฮะ
อาอีอ่ะ ให้อาโมอีอาอีนึกว่าอีไม่เรียนหนังสืออ่ะ
เอา
อาอีก็เลยให้อีออกสิบห้าเนี่ย
อาอีอาอีไม่รู้หรอว่าพี่โมเป็นคนดีมากเลยนะพี่เขานะเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานเนี่ยร้านอาหารตามสั่งตรงนั้นอ่ะทุกวันเลยส่งเงินให้พ่อแม่ด้วย
ไอ้ยา เนี่ยอาอีมาแล้ว
อะไรของอาอีเนี่ย ไม่เข้าใจเลย
อยู่เปล่าวะเนี่ย อาโม อาโม ฮะ เป็นไรไปปะวะเนี่ย เฮ้ยฆ่าตัวตาย หอวะเจ๊งพอดีเลยอ่ะ นี่อีกก็เรียนหนังสือนี่หว่า แล้วว่าไปด่าอีทำไมวะ อาโม
ป้า ป้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ผีเลยคงเลยอ่ะ
คนสิ
เราอยากเข้ามานะ เราอยากเข้ามานะว่ามีเจ้าแม่กวนอิมไหม เราอยากเข้ามานะ
หนูยังไม่ตาย
อาโม อาโม
ใช่ใช่
เออตัวอุ่งวะ เออตัวลึกก็อุ่งเนี่ย ซิมก่อนลึกว่าลึกน้อยใจอ่ะฆ่าตัวตายลึกหายไปไหนมาเมื่อกี้ซิมห้องตั้งหลายรอบ
ปวดปวดท้องหนูไปเข้าห้องน้ำมา
อาโม อย่ากออาซิมนะ อาซิมให้ลืออยู่ต่อนะ
จริงเหรอ
อาซิมไม่รู้ว่าลือเรียนหนังสืออะไรนะ
หนูเรียนจริงๆออนไลน์
ออง อองลง
ออนไลน์
ออ
ออนไล
อ
น์
ออนไลน์
ออนไลน์ใช่ หนูเรียนแบบไม่ต้องไปโรงเรียนไง
เมื่อกี้อาเหมยอีบอกว่าอะไรว่าเข้าใจละว่าขอโทษนะ
อุ๊ยขอบคุณนะเจ๊
อาโมเลยอยากกว่าซิมนะ
ไม่โกรธ
จริงๆลือเป็นเหล็กลี อาซิมชอบคองลี
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวอาซิมล็อกให้ลือสองร้อยเดี๋ยวเนี้ย
ขอบคุณค่ะ
นะนะ
ได้ค่ะ
อ่าลือต้องจ่ายอาซิมตรงเวลานะ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
อย่าฆ่าตัวตายนะ
ไม่ค่ะมาค่ะ
ไม่กว่าอาซิมนะ
ไม่โกรธค่ะ
และบ๊ายบาย
ค่ะสวัสดีค่ะ ทำถึงไหนแล้วเนี่ย
อย่ารีบด่วนตัดสินคนจากภายนอก ให้เขาบอกจากปากของคนเป็น ถ้าไม่รู้อยู่ให้นิ่งมองให้เห็น แท้จริงแล้วความดีเด่นอยู่ข้างใน